หัวข้อต่อไปนะคะ หัวข้อต่อไปเป็นหัวข้อที่ สี่จุดสี่ขีดห้า นะคะ slip เงินเดือนนะคะ ให้เราไปที่ Search เมนูเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พิมพ์ว่า slip นะคะ L I P นะคะขออภัยค่ะ ให้พิมพ์ว่า P S L I P สอง นะคะ แล้วก็กด Search นะคะ เปลี่ยนวันที่เปลี่ยนเดือนนะคะ เป็นเดือน สอง สองห้าห้าแปด นะคะ แล้วก็กดโอเคนะคะ กดโอเคอีกครั้งค่ะ เลือกออกเป็นไฟล์นะคะ เลือกชนิด R E P ถูกต้องแล้วนะคะ กดปริ้นได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ ระบบกำลังทำการบันทึกให้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะ ใบแจ้งยอดเงินเดือนของพนักงานนะคะ แล้วก็กดปิดได้เลยค่ะ แล้วก็กด cancel ออกนะคะ จบการรายงานของ สี่จุดสี่ขีดห้า เป็นแค่นี้ค่ะ